สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่นัท Channel มาแล้วนะ เอฟ ซี ทีมลุงพรมาแล้ว เพิ่มเติมคือ วันนี้เปลี่ยนชุดเหมือนเดิม <laughs> คนเมื่อวานหายไปไหนหนึ่งคน <laughs> ฮะ หายไปไหนหนึ่งคนเมื่อวานเนี่ย
ผมมาครับ
ทำอะไรเนี่ย ติดจัว
นี่นะครับ
บ่ นี่ฟ้าก็เยอะ ไป นี่โซดาแฟมิลี่มาแล้วเด้อ เอฟ ซี เด้อ โซดา
ครับผม
มาแล้วเหรอ
มาแล้วครับ
แล้วชุดเมื่อวานไปไหน
ฮะ
ไปไหนมาสองวัน
ลูกใครครับ
ฮะ
ลูกเป็นใคร
ลูกไข่
ครับ
เป็นไงเห็นลูกพี่นัทยังพี่นัทก็มีลูกก็ได้ <laughs> นี่ซุ้มที่เจ็ดกำลังสร้างได้ เอฟ ซี เด้อ ลุงเอาอะไรไหม จะไปซื้อน้ำ
ก็
อืม
ผมเขาโล่งเล็กก่อน
ฮะ
เขาโล่งดักก่อน
อ๋อลุงไปลงเหล็ก <laughs> เอฟ ซี ไปอีกแล้วไปลงเหล็ก หลังสุดท้ายแล้วลงเหล็ก เอฟ ซี ลุงไปลงเหล็ก นี่ เรากลับมาคงวันนี้เราจะซื้อไปซื้อน้ำนะคะ เอฟ ซี ให้ ชาวบ้านนะคะ เอ่อโดยพี่สุนะคะกับพี่อ้วนฝากทำบุญร่วมบุญมานะแล้วก็มีเงินจำนวนน้อยนิดของพี่นัทนะคะ เอฟ ซี ด้วยเนาะนะคะซื้อน้ำให้ชาวบ้าน
อย่าเด้อ
เอ่อขาดแคลนน้ำ น้ำกินนะคะไม่ใช่น้ำที่มันท่วมอยู่นะ
ไป
โซดา
ฮะ
รายงานสถานการณ์น้ำข้ามถนนมาแล้วเหรอ
รายงานแล้วครับ
ไอปีสนามไป
ว่ามันข้ามถนนมาแล้ว
ครับผม
นั่นเพลงมันก็เปิดได้อีก <laughs> แล้วค่อยจะติดเหลืองวะ เดี๋ยวถามหน่อยลุงเมื่อวานคนเมื่อวานไปไหนอีก
หาย
หาย
เจ็บตา
เจ็บตาอีกโอ้ยเนาะโซดาเจ้าไม่ใส่แว่นเจ้าจะเจ็บตา เดี๋ยวเรากลับมาเราจะเห็นซุ้มเราลุงก็ไป นู่นลงเหล็กนะคะ เอฟ ซี เนาะ นี่ฝากชมคลิปด้วยนะคะ เอฟ ซี เพื่อให้พี่นัทมีเงินทำร้านมีเงิน นู่นแหละ เอฟ ซี ทำหลังคาใกล้แล้ว นะร้านเราจะเสร็จแล้วนี่เห็นไหม ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างมา เคอรี่นะ เอฟ ซี ที่มาส่งของบ้านพี่นัท นะคะ เขาบอกฮะ เอียง เคอรี่ที่มาส่งของบอกโอ้โหเจ๊ ผมอ่ะนึกภาพไม่ออกเลยว่าเจ๊จะทำยังไงทีแรกพอเขาเห็นเราทำอย่างนี้ เอฟ ซี เขาอึ้งนะ เอฟ ซี อึ้งนะต้องขอบคุณลุงพรเนี่ยแหละที่ทำให้ได้เนาะ หลังสุดท้ายเด็ดดวงใจ อืม นะ ไป เสร็จแล้ว เดี๋ยวนี้ก็มุงหลังคา ถ้าไม่ได้โซดาเนี่ยไม่เสร็จนะ หลังสุดท้ายเนี่ย เอฟ ซี หนูจะบอกให้ ถ้าโซดาไม่มาวันนี้ไม่เสร็จเนาะ
ครับ
โม้จริงหรือเปล่า <laughs> โซดาหนีเที่ยว
มามามา
โซดาเจ้าไลฟ์สดได้แล้วใช่ไหม
ครับ พี่เพชรเราว่าสิไล่ให้อยู่นี่
เออ เดี๋ยวกลับมาก่อน เดี๋ยวจะไลฟ์สดนะ เอฟ ซี รอไลฟ์สดกับโซดาเด้อนะ อืม เราจะไปก่อน
นี่เรามุมอยู่นี่ปูมือ
นี่ เดี๋ยวกลับมาซุ้มก็เสร็จพอดีอะ
เราไปใส่แล้ว
ฮะ
ผมไปเอิ้นเล่าไปใส่
ผู้ใดพี่เพชรบอก
แม่น
นู่นในรถ เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะไปซื้อนะ
ออกมุมปูมือก่อนนะ
เราจะไปซื้อน้ำแจกชาวบ้านก่อน เดี๋ยวเรารีบกลับมา โอเคนะคะ เอฟ ซี เนาะเดี๋ยวกลับมาเด้อนะคะ
โอ้มือนี่เออ
ขอบคุณทุกคลิปทุกไลค์นะคะ ที่มีให้พี่นัทนะคะ เป็นค่า ซื้อของใช้ชีวิตเป็นอยู่เนี่ยนะคะ มากมายเนาะนะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจเด้อ สวัสดีจ้า